รางวัลชนะเลิศในรุ่น เอส คิว Skill ดี เอส พี สี่พัน ยูโร นะครับ ได้แก่ คุณตู่ชิมิจาก Club ยี่สิบสี่ China Sound ครับ คุณตู่ชิมินะครับ โอเค อ๋อ หน้าตาเป็นแบบนี้เอง เห็นแต่ใน เห็นแต่ในใบสมัครเจ๊ตู่ชิมิ ตู่ชิมิ ครับผม โอเค ขอบคุณครับ thank you Terima kasih และวันนี้เราก็มีกิจกรรมพิเศษอีกหนึ่งรายการ
รถ โอ อี เอ็มนะครับ
ก็คือรายการ Focal in House นะครับ
สองทาง
Focal in House
Yeah, two trophies. Amazing.